บทที่ สองพันแปดร้อยหนึ่ง เมื่อเย่เฉินเห็นไหมเฉิงซิงคุกเข่าลงบนพื้นและอ้อนวอนเขาก็รู้สึกอยากจะอ้วกและพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณยังต้องการกลับไปที่อเมริกาในชีวิตนี้ คุณจะร่วมมือกับผมเพื่อจับซวนเฟิงเหนียน อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่าถ้าจับเขาได้ก่อนที่มันจะสังหารอีกครั้งผมจะให้โอกาสคุณได้กลับไปอย่างมีชีวิต มิฉะนั้นอย่างที่บอกคุณจะตายในจินหลิง เมื่อไหมเฉิงซิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ไม่กล้าที่จะโต้แย้งหรือต่อต้านใดๆและเขาก็พูดทั้งน้ำตา สิ่งที่นายน้อยเย่พูดถูกต้องแล้วและชะตากรรมของฉันอยู่ในมือท่าน ในเวลานี้เขาตระหนักได้ว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเป็นคนที่ตัวเองไม่สามารถยั่วยุได้ นอกจากนั้นแล้วความสามารถของไหลชิงวาเพียงผู้เดียวยังดีกว่าตัวเองแต่เขายังให้เกียรติเย่เฉินถึงเพียงนี้จะสังเกตได้ว่าคนคนนี้คงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ที่สำคัญกว่านั้นคนผู้นี้อายุยังน้อยและยังมีความสามารถจนทำให้ไหลชิงวาอ่อนวัยลงได้ถึง ยี่สิบ ปีระดับนี้เพียงอย่างเดียวก็อยู่ไกลเกินกว่าความสามารถของตัวเองแล้ว แม้ยังไม่รู้ว่าเขาจะสามารถฆ่าซวนเฟิงเหนียนได้หรือเปล่า แต่ถ้าฉันทำให้เขารำคาญเขาคงไม่ทำให้ตัวฉันรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน ทางโทรศัพท์ไหลชิงวาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ผู้เฒ่าไหมคุณควรสัญญากับนายน้อยเย่เพื่อทำสิ่งนี้ซะ ไหมเฉิงซิงในตอนนี้ก็เศร้าใจมากเช่นกันกับโอกาสที่จะได้รับ เขาคิดในใจว่า ฉันจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นบุรุษผู้สูงศักดิ์ที่ให้โอกาสที่ดีแก่คุณ หากฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่ดื้อด้านขนาดนี้แล้วฉันคงจะร่วมมือกับเขาเป็นอย่างดีไปแล้ว หากเป็นเช่นนั้นบางทีเขาอาจจะให้โอกาสที่ดีกับฉันด้วยก็ได้ แล้วจะให้ทำไงได้ฉันได้ทำให้เขาไม่พอใจไปแล้วแทนที่จะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ฉันต้องทนกล้ำกลืนและให้ความร่วมมือไปก่อน นี่ถือเป็นทางออกที่ดีแล้วต่อจากนี้ไปสำหรับโอกาสดีๆอยู่ที่นายน้อยจะพิจารณาเสียแล้วล่ะ คงไม่คิดมาก เมื่อเห็นว่าในที่สุดไหมเฉิงซิงก็เลิกต่อต้านตัวเองเย่เฉินจึงกล่าวว่าในเมื่อคุณตกลงให้ผมถามเมื่อวานพวกคุณไปคุยอะไรกัน ไหมเฉิงซิงไม่กล้าที่จะล่าช้าและรีบบอกรายละเอียดทั้งหมดของการพบปะกับซวนเฟิงเหนียนเมื่อวานนี้ มีสามจุดที่สำคัญมาก เป้าหมายแรกของซวนเฟิงเหนียนคือการค้นหาตัวบุคคลและฆ่าเขาซะ ประการที่สองซวนเฟิงเหนียนขอให้ฉันค้นหาความสัมพันธ์ของบุคคลนั้นจากซูจื้อหยู เนื่องจากซวนเฟิงเหนียนได้รับข้อมูลจากซูเฉิงเฟิงเขารู้สึกว่าบุคคลนั้นควรเกี่ยวข้องกับซูจื้อหยูอย่างใกล้ชิด ประการที่สามซวนเฟิงเหนียนรับสองภารกิจจากซูเฉิงเฟิงภารกิจแรกคือการหาตัวบุคคลที่ช่วยซูจื้อหยูและฆ่าเขาซะ ส่วนภารกิจที่สองอันนี้ไม่ทราบแน่ชัดครับ หลังจากชี้แจงเรื่องนี้แล้วเย่เฉินก็พูดอย่างเย็นชา ในเมื่อคุณต้องการร่วมมือกับผมแล้ว ก็โทรหาซวนเฟิงเหนียนและบอกเขาว่าการสืบสวนของคุณมีความคืบหน้าอย่างมาก ขอให้เขาออกมาพบและผมจะวางแผนจับตัวเขาโดยละม่อม หมายถึงซิง รีบถาม หากเป็นเช่นนั้นถ้าเขาขอเบาะแสที่เกี่ยวข้องทางโทรศัพท์ ฉันควรจะพูดยังไงดี บทที่ สองพันแปดร้อยสอง เย่เฉินกล่าวว่า พูดง่ายๆว่าคุณต้องการเจรจาเงื่อนไขบางอย่างกับเขาด้วยตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้ให้เบาะแสที่เกี่ยวข้องแก่เขาได้ หมายถึงซิงถามอีกครั้ง เงื่อนไขเฉพาะคืออะไรครับ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย คุณก็บอกว่าเขาหาเงินง่ายเกินไปคุณเพิ่งมาถึงจินหลิงเพียงสองสามวันเท่านั้นเอง ส่วนคุณมากี่วันแล้วและเกิดมาจนอายุปูนนี้ไม่เคยเห็นใครหาเงินง่ายขนาดนี้ ดังนั้นคุณหวังว่าจะได้ส่วนแบ่งบางส่วนจากเงินรางวัลส่วนนี้ คุณก็ว่าไป หมายถึงซิงพยักหน้าแต่ก็พูดอย่างประหม่า นายน้อยเย่คุณอาจยังไม่เข้าใจคนคนนี้ไอ้ซวนเฟิงเหนียนคนนี้มันโหดร้ายมากนะครับ เมื่อคืนนี้ที่สุสานมันก็เชือดไก่ให้ลิงดูแล้ว ตอนนี้ฉันยังตกใจกลัวไม่หายเลย ฉันจะไปกล้าแบ่งเงินกับมันได้ยังไง เย่เฉินกล่าวว่า อย่าได้กังวลแม้ว่าผมจะไร้ยางอายเล็กน้อยเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณ ถึงยังไงผมจะไม่ใช้ชีวิตของคุณเป็นเหยื่อล่อ ตราบใดที่คุณร่วมมือกับผมเพื่อดึงซวนเฟิงเหนียนออกมา ผมจะดูแลความปลอดภัยของคุณเอง แม้ว่าในหัวใจของหมายถึงซิงจะไม่ค่อยมั่นใจ แต่เขารู้ว่าในเวลานี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเห็นด้วยและพูดว่า คนอย่างซวนเฟิงเหนียนจะต้องมีความสงสัยแน่นายน้อยเย่วางแผนที่จะพบเขาที่ไหนครับ หากมันไกลเกินไปฉันเกรงว่าเขาจะระวังตัวเอง เย่เฉินโบกมือ คุณขอให้เขามาที่โรงแรมป่านจินฮานกงโดยตรงเขาต้องรู้ว่าคุณอาศัยอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ดังนั้นจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณที่จะขอให้เขามาพบที่นี่ หมายถึงซิงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า แต่นายน้อยเย่ครับโรงแรมป่านจินฮานกงเต็มไปด้วยผู้คนและตั้งอยู่ในย่านใจกลางเมือง หากมีการต่อสู้กับซวนเฟิงเหนียนการเคลื่อนไหวจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า และมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับ เย่เฉินพ่นลมหายใจและพูดว่า ผมขอให้คุณเชิญเขามาพบที่นี่โดยตรงเพื่อลดความสงสัยของเขาในตัวคุณ และคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนประเภทนั้นจะรับปากมาพบคุณที่นี่ เข้าใจหรือยัง หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง เขาก็คงมีความกังวลแบบเดียวกับที่คุณเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ ถ้าเขาต้องการจะฆ่าคุณจริงๆ เขาจะไม่กล้าฆ่าคุณโดยตรงที่โรงแรม ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาจะนัดคุณออกไปข้างนอก โดยที่เขาเป็นคนเลือกสถานที่เอง เพื่อป้องกันตัวเขาเองไว้ก่อน ไหมเฉิงซิงพยักหน้ากำหมัดของเขาแล้วพูดว่า โอ้นายน้อยเย่คุณช่างคิดการไกลนับถือนับถือถ้ายังไงฉันจะโทรหาเขาตอนนี้ ไม่ต้อง เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา เขาเพิ่งพบคุณเมื่อคืนนี้และวันนี้คุณยังไม่ได้ออกจากประตูโรงแรมด้วยซ้ำ หากบอกเขาโดยตรงว่าคุณมีเบาะแส เขาจะไม่เชื่ออย่างแน่นอน ไหมเฉิงซิงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ส่วนเฟิงเหนียนอาจไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉันหรอกใช่ไหม เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น คุณกับซวนเฟิงเหนียนไม่ใช่คนประเภทเดียวกัน คุณหาเงินได้ด้วยฝีมือแต่เขาหาเงินจากการฆ่าคนเช่นเดียวกับคนที่เป็นพ่อครัวและนักฆ่า เมื่อคุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน และคุณไม่ใช่คนประเภทเดียวกันกับเขา ถ้าผู้คนไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกัน ก็จะไม่มีทางเข้าใจในความคิดของคนกลุ่มนั้นเลย บุคลิกของคนที่หาเงินจากการฆ่าจะระแวดระวังขนาดไหน คุณรู้หรือเปล่าและจิตใจของเขารอบคอบแค่ไหนบางทีเขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ก็ได้ บางทีหลังจากคุณโทรไปมันอาจจะถูกเปิดเผยแผนการนี้ทั้งหมดก็ได้ ไหมเฉิงซิงรีบถาม ท่านหมายความว่ายังไงครับ เย่เฉินอ้าปากพูด ตามแผนเดิมของคุณไปที่คฤหาสน์โบราณตระกูลตู้และเมื่อคุณกลับมาแล้วค่อยโทรหาเขา ไหมเฉิงซิงพยักหน้าจากนั้นมองไปที่ไม้ที่ไม่ขยับเขยื้อนอยู่ข้างๆและรีบกล่าวว่า นายน้อยเย่ครับโปรดช่วยปลดล็อกหลานชายของฉันได้ไหม ฉันจะพามันไปด้วย เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ไม่ได้ให้ไอ้ไม้ยืนอยู่ตรงนี้แหละและคนของผมจะดูแลเขาเองถ้าซวนเฟิงเหนียนถามเกี่ยวกับเขาคุณก็บอกไปว่าไอ้ไม้ตกใจกลัวมากตอนนี้มันนอนคลุมโปงอยู่ยังไม่ตื่นเลย ดังนั้นคุณจึงไม่รบกวนมันปล่อยให้มันนอนต่อไปผมเชื่อว่าซวนเฟิงเหนียนจะไม่สงสัยแน่นอน บทที่ สองพันแปดร้อยสาม อย่างไรก็ตามตามที่เย่เฉินคาดการไว้ ในเวลานี้ซวนเฟิงเหนียนได้แอบดูไหมเฉิงซิงและไม้อย่างลับๆ เขาไม่ได้เข้าไปในโรงแรมโดยตรงแต่เลือกที่จะจ้องมองในที่ลับภายนอกโรงแรม สาเหตุหลักมาจากความจริงที่ว่าโรงแรมป่านจินฮันกงนั้นเต็มไปด้วยผู้คนและมีระบบการตรวจสอบที่สมบูรณ์มาก หากมีคนหาเบาะแสตัวเองความเป็นไปได้ในการปกปิดตัวตนจากระบบของโรงแรมแทบจะเป็นศูนย์ ส่วนเฟิงเหนียนรู้สึกว่าทุกคนที่เข้าไปในโรงแรมจะได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิด แต่ตราบใดที่ปู่กับหลานชายออกมาข้างนอก เขาก็จะสามารถติดตามได้ตลอดทาง ส่วนเฟิงเหนียนไม่ไว้วางใจไหมเฉิงซิงด้านหนึ่งเขากังวลว่าไหมเฉิงซิงจะไม่โต้ตอบและจะไม่ช่วยหาบุคคลลึกลับ ในทางกลับกันเขายังกังวลว่าไหมเฉิงซิงจะขอเครดิตจากตัวเขาเอง ในความเห็นของเขาไหมเฉิงซิงไอ้แก่คนนี้ค่อนข้างเขี้ยวลากดิน ทางออกที่ดีที่สุดคือการแอบดูไหมเฉิงซิงอย่างลับๆดีกว่าถ้าเขากล้าออกนอกลู่นอกทางเขาจะจัดการทันที อย่างไรก็ตามซวนเฟิงเหนียนไม่ทราบว่าในเวลานี้ไหมเฉิงซิงได้แปรพักแล้ว หลังจากไหมเฉิงซิงออกจากโรงแรมเพียงลำพังและเขากำลังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์โบราณตระกูลตู้ตามคำสั่งของเย่เฉิน ส่วนเฟิงเหนียนงงมากเขาไม่รู้ว่าทำไมไอ้ไม้ถึงไม่ไปกับเขาแต่ถึงยังไงถ้าไอ้ไม้ไม่มาด้วยก็คงไม่ใช่ปัญหาเขาอาจจะคิดว่าถึงหลานไปด้วยก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากอีกอย่างถึงแม้หลานชายจะอยู่ในวัยหนุ่มแต่ก็ไม่มีฝีมืออะไรเขาเลยไม่กลัวว่าไหมเฉิงซิงกำลังจะเล่นกับตัวเอง ดังนั้นเขาจึงขับรถเก๋งโฟล์คสวาเกนที่เช่ามาติดตามไปจนสุดทาง ไหมเฉิงซิงแซงทำเป็นเดินวนเวียนอยู่แถวคฤหาสน์ตระกูลตู้เป็นเวลาสักพักแล้วจึงหยิบเข็มทิศและเครื่องรางออกมาชั่วขณะหนึ่งแล้วเขาก็แซงทำเป็นว่าได้รับบางสิ่งบางอย่างจากนั้นเดินไปโบกรถแท็กซี่และมุ่งหน้าไปอุโมงค์ภูเขาที่เกิดเหตุจากนั้นนั่งแท็กซี่กลับมาที่ในเมืองอีกสักพักเพื่อค้นหาอีกรอบและสุดท้ายก็กลับเข้าโรงแรมป่านจินฮันกง ส่วนเฟิงเหนียนติดตามเส้นทางของไหมเฉิงซิงตลอดนับตั้งแต่คฤหาสน์โบราณตระกูลตู้ไปที่อุโมงค์แล้ววิ่งไปรอบๆเมืองจินหลิงสิ่งนี้ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นว่าชายชราคนนี้ต้องพบเบาะแสอะไรบางอย่างแน่ๆดังนั้นหลังจากที่ไหมเฉิงซิงกลับไปที่โรงแรมเขาจึงโทรหาไหมเฉิงซิงทันทีและเสียงทางโทรศัพท์ก็แกล้งทำเป็นกังวลเขาถามว่าโอ้อาจารย์ไหมมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหม ไหมเฉิงซิงกำลังวางแผนที่จะโทรหาซวนเฟิงเหนียนพอดีแต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะโทรหาตัวเองก่อนดังนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของเย่เฉินและกล่าวว่าอาจารย์ซวนวันนี้ฉันวิ่งว่อนไปทั่วเมืองจินหลิงเลยรู้หรือเปล่า เนี่ยเพิ่งมาถึงยังไม่ได้หายใจหายคอเลยคุณก็โทรมาพอดี ส่วนเฟิงเหนียนยิ้มและถามว่าโอ้อาจารย์ไหม I am sorry ขออภัยขออภัยฉันใจร้อนไปหน่อยไม่คิดว่าคุณเพิ่งกลับเข้ามาเออว่าแต่ไม่ทราบว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง ไหมเฉิงซิงกล่าวอย่างสะดวกมาพูดตรงๆกันเถอะนะในตอนนี้สิ่งต่างๆได้พัฒนาความก้าวหน้าไปอย่างมาก ส่วนเฟิงเหนียนถามอย่างเร่งรีบมีความก้าวหน้าอะไรบ้างและแม่นยำมากไหม ไหมเฉิงซิงในขณะนี้รู้สึกเขินอายเล็กน้อยและพูดว่าอืม อาจารย์ส่วนฉันต้องขออภัยนะที่ไม่สะดวกพูดทางโทรศัพท์ได้อย่างละเอียด ส่วนเฟิงเหนียนพูดอย่างไม่พอใจนิดหน่อยทำไมหรือสำหรับเรื่องนี้คุณเพียงบอกเบาะแสมาตรงๆและฉันจะค้นหาและฆ่าบุคคลนั้นซะเพื่อที่คุณและฉันจะได้กลับไปใช้ชีวิตจากรางวัลของนายท่านซู ไหมเฉิงซิงหัวเราะหึๆและกล่าวว่าอาจารย์ส่วนฉันจะพูดอะไรตรงๆนะฉันสามารถบอกเบาะแสแก่คุณได้แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆน้ำเสียงของซวนเฟิงเหนียนก็ดูเย็นชาขึ้นทันทีและเขาก็ถามว่าคุณว่าอะไรนะตอนนี้พอคุณมีเบาะแสบางอย่างแล้วก็เลยต้องการเจรจาข้อตกลงกับฉันว่างั้นหรือ เฮ้อาจารย์ไหมอย่าลืมนะว่าการหาบุคคลลึกลับคนนั้นให้เจอมันคือหน้าที่ของคุณ บทที่ สองพันเก้าร้อยสี่ ส่วนหน้าที่ของฉันก็คือฆ่าชายลึกลับผู้นั้นคุณทำหน้าที่ของคุณไปส่วนฉันก็ทำหน้าที่ของฉันจะมีอะไรที่จะต้องเจรจากันอีกล่ะ ไหมเฉิงซิงยิ้มและกล่าวว่าอาจารย์ส่วนตามที่ฉันพูดเราทุกคนไม่ได้มาที่นี่เพื่อผลตอบแทนหรอกหรือ และฉันมาที่ประเทศจีนก็เพื่อหาเงิน อีกอย่างฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน สิ่งต่างๆที่ฉันทำไปในแต่ละวันล้วนแล้วแต่มีสติ และฉันก็ค่อนข้างใช้เวลากับงานนี้ไปพอสมควร ดังนั้นฉันจึงต้องหาเงินมาชดเชยให้ตัวเองมากขึ้นกับเวลาที่เสียไป หลังจากพูดแล้วไหมเฉิงซิงก็พูดอีกครั้งว่า ฉันพาไม้มาที่จีนหลายวันแล้ว ฉันเคยหาเบาะแสที่เป็นไปได้หลายอย่างมาก่อน และแน่นอนว่ามันเป็นงานที่หนักมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ไหมเฉิงซิงหันกลับมาและพูดว่า แต่อาจารย์ซวนคุณเพิ่งมาที่จินหลิงไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันให้เบาะแสแก่คุณในวันนี้บางทีคุณอาจจะฆ่าคนคนนั้นในคืนนี้เลยก็ได้จากนั้นแล้วคุณก็สะบัดตูดขึ้นเครื่องบินกลับอังกฤษ เมื่อเทียบกันแล้วงานของฉันมันยากกว่าอาจารย์ซวนมากนะ ซวนเฟิงเหนียนถามอย่างเย็นชา อาจารย์ไหมฟังสิ่งที่คุณพูดมาดูเหมือนว่าคุณต้องการแบ่งเงินจากฉันถูกต้องไหม ไหมเฉิงซิงยิ้มและพูดว่า โอ้อาจารย์ซวนฉันไม่ได้พูดนะคุณพูดเองฉันแค่อยากพบคุณและพูดคุยเพื่อดูว่าคุณรับเงินจากตระกูลซูเท่าไหร่ และฉันได้รับเงินเท่าไหร่จากนั้นเราสองคนเอามูลค่าเงินมารวมกันแล้วจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวแบบนี้จะยุติธรรมดีกว่าไหม จากนั้นรวมเวลาที่ฉันมาที่จินหลิง และเวลาที่คุณมาถึงจินหลิงมาคำนวณจำนวนที่เหมาะสมสำหรับเราสามคน ถ้าฉันกับหลานชายเมื่อคำนวณออกมาแล้วมันมากเกินไป เราจะเอาส่วนนี้ไปมอบให้อาจารย์ซวน ในทางกลับกันถ้าอาจารย์ซวนได้รับมากกว่าต้องรบกวนคุณที่จะจัดสรรให้เรามากขึ้น คุณคิดว่าไง เมื่อซวนเฟิงเหนียนได้ยินสิ่งนี้ เขาก็โกรธจัด เขาคิดในใจว่า กูว่าแล้ว ไอ้แก่นี่มันช่างไร้ยางอายจริงๆ มันต้องการนับเงินแบบตัวต่อตัวเพราะกลัวเสียเปรียบฉัน ไอ้เวร อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ต้องการโจมตีทางโทรศัพท์โดยตรง เพราะเขารู้ดีว่าหากทำเช่นนั้นคงเป็นเรื่องยากที่จะหาบุคคลนี้ด้วยตัวเองอีกอย่างถ้าหากฆ่าพวกมันก่อนคงไม่มีทางได้เจอคนคนนั้นแน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องหาทางเอาเบาะแสออกจากปากไหมเฉิงซิงก่อน เลยถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า อาจารย์ไหม ถ้าอยากเจอและคุยกันแบบเห็นหน้า เรามานัดเวลาและสถานที่กันเถอะนะ ไหมเฉิงซิง รีบกล่าว อาจารย์ซวนคุณมาที่โรงแรมป่านจินฮานกงได้โดยตรงเลยนะฉันจองห้องชุดที่นี่และสภาพแวดล้อมก็ดีมาก ซวนเฟิงเหนียนปฏิเสธทันที ฉันเกลียดสถานที่แบบนั้นมากที่สุดโดยเฉพาะโรงแรม ไม่อย่างนั้นฉันจะมานอนกลางดินกินกลางทรายอยู่แบบนี้หรือ เอาเป็นว่านัดกันที่สุสานเหมือนเดิม ไอ้หยา สุสานอีกแล้ว ไหมเฉิงซิงโพล่งออกมา ก็เพราะสุสานเมื่อคืนนี้แหละไอ้ไม้มันยังไม่ตื่นเลยจนถึงตอนนี้ เพราะหนอนกู่ของคุณกลืนสมองของรปภ.ตอนนี้มีข่าวลือว่าเขาถูกผีกิน ทำให้เกิดความตื่นตระหนกฉันเกรงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจ้องมองอยู่ที่นั่นด้วย คงไม่เหมาะมั้ง เปลี่ยนสถานที่ใหม่เถอะ ซวนเฟิงเหนียนกล่าวอย่างเฉยเมยว่า จริงๆแล้วฉันนอนบนภูเขาเมื่อคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงทิวทัศน์ที่นี่ดีมากจริงๆไม่มีอะไรมาขัดจังหวะเมื่อเช้านี้ตำรวจมาชันสูตรศพฉันก็ยังไปยืนดูกับเขาเลย แต่ว่าในตอนกลางคืนไม่กล้ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยคนไหนที่กล้าเข้าเวร เพราะฉะนั้นหากเราคุยกันอยู่ที่นี่รับรองได้ไม่มีใครแอบฟังแน่ ไหมเฉิงซิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความเป็นห่วง อาจารย์ซวนสุสานภูเขาไม่สะดวกจริงๆหรือไม่ก็เปลี่ยนที่ใหม่จะดีกว่านะ ซวนเฟิงเหนียนพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณให้เบาะแสแก่ฉันตอนนี้เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลานัดพบกันแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการให้ฉันเอาส่วนหนึ่งของกำไรจากกระเป๋าฉันไปให้คุณ ต้องขออภัยอาจารย์ไหม ต้องทำตามข้อเสนอของฉัน เมื่อไหมเฉิงซิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดอย่างตรงไปตรงมา โอเคในกรณีนี้เจอกันที่สุสานคืนนี้ที่เก่าเวลาเดิม ซวนเฟิงเหนียนยิ้ม โอเค คืนนี้ เจอกัน บทที่ สองพันแปดร้อยห้า เมื่อทั้งคู่วางสายซวนเฟิงเหนียนก็แสยะยิ้มที่มุมปาก เขานึกไม่ถึงว่าชายชราอย่างไหมเฉิงซิงจะกล้าเจรจาข้อตกลงกับตัวเอง ขณะที่เขารู้สึกขุ่นเคืองจู่ๆก็มีบางอย่างกระดุกกระดิกอยู่ในอ้อมแขน เขาจึงรีบเอื้อมมือเข้าไปหยิบหนอนกู่ออกมา ทันทีที่หนอนตัวอ้วนๆสีขาวออกมามันก็ดิ้นไปมาอย่างแรงแล้วในปากก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตดูเหมือนจะไม่พอใจและต้องการประท้วง ซวนเฟิงเหนียนสัมผัสถึงความคิดของมันในขณะที่ปลอบโยน โอ้ลูกพ่อนายไม่ต้องกังวลนะใจเย็นๆไม่ต้องกังวลฉันรู้ว่านายกินไม่อิ่มไม่ต้องห่วงเย็นนี้พ่อได้เตรียมอาหารเมนูเด็ดให้นายแล้ว สองตัวเชียวนะคืนนี้รับรองว่านายจะอิ่มหมีพีมันอย่างแน่นอน สิ่งที่น่าแปลกคือหนอนขาวตัวเขื่องดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่ซวนเฟิงเหนียนพูด เมื่อได้ยินว่าเขาจะได้กินเมนูเด็ดๆถึงสองตัว มันก็หยุดการประท้วงทันทีและพลิกตัวไปมาในฝ่ามือของซวนเฟิงเหนียนอย่างชาญฉลาด ในเวลานี้ซวนเฟิงเหนียนหัวเราะอย่างชั่วร้ายและพูดกับตัวเองว่า ไหมเฉิงซิงนะ ไอ้ไหมเฉิงซิงเนื่องจากแกเป็นคนมักมากถ้ายังไงอย่าตำหนิฉันซวนเฟิงเหนียน คนนี้ที่โหดเหี้ยม คืนนี้จะเป็นวันตายของแกแล้วฉันจะใช้สมองของแกกับหลานชายเพื่อเลี้ยงลูกของฉัน ห้าห้าห้า ในขณะนี้พอไหมเฉิงซิงวางสายเขาก็มองไปหาเย่เฉินที่อยู่ข้างๆและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า นายน้อยเย่ครับสิ่งที่ท่านขอให้ฉันทำบัดนี้ฉันได้ทำเสร็จแล้ว เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า เยี่ยมสิ่งต่อไปต้องรบกวนคุณทำงานหนักอีกสักหน่อยเพื่อเดินทางไปที่สุสานกับผมในคืนนี้ ไหมเฉิงซิงดูหวาดกลัวจึงรีบโพล่งออกมา นายน้อยเย่คุณเพียงบอกว่าตราบเท่าที่ฉันช่วยคุณนัดหมายกับซวนเฟิงเหนียนให้ นอกนั้นคุณจัดการเองทำไมคุณถึงจะให้ฉันไปกับคุณในขั้นตอนนี้อีกด้วยล่ะ เย่เฉินกล่าวว่าพื้นที่ของสุสานภูเขานั้นกว้างขวางมาก ถ้าคุณไม่ปรากฏตัวซวนเฟิงเหนียนก็จะไม่ปรากฏตัวขึ้น ถ้าเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติและเผ่นหนีไปซะก่อน เขาจะเดาได้ทันทีว่าคุณทรยศเขาคุณคิดว่าเขาจะปล่อยคุณไว้หรือเปล่าล่ะ การแสดงออกของไหมเฉิงซิงกลายเป็นน่าเกลียดมากในทันที เย่เฉินพูดถูกเนื่องจากตัวเองได้นัดหมายกับซวนเฟิงเหนียน หากมีอะไรผิดพลาดซวนเฟิงเหนียนจะต้องสงสัยว่าตัวเองทรยศแน่ๆหากเป็นเช่นนั้นถ้าเขาตอบโต้ฉันก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็คิดในใจอีกครั้ง แต่ถ้าฉันทำตามเย่เฉินถ้าเย่เฉินไม่สามารถฆ่าซวนเฟิงเหนียนได้ ฉันก็ไม่อยากถูกฝังอยู่กับเขาที่นี่ วิธีการของซวนเฟิงเหนียนโหดร้ายมาก แค่ไอ้หนอนอัปลักษณ์นั้นก็มีพลังมหาศาลแล้ว ถ้าเย่เฉินฝีมือไม่ถึงในที่สุดทั้งฉันกับเขาก็จะกลายเป็นอาหารของไอ้หนอนอัปลักษณ์ตัวนั้นใช่ไหม ในเวลานี้หมายถึงซิงคิดอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นไปได้และผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้อง หลังจากคิดไปคิดมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขารู้สึกว่าต้องเชื่อเย่เฉินถึงจะมีความหวัง และต้องลุ้นให้เย่เฉินฆ่าไอ้ซวนเฟิงเหนียนให้ได้ เหตุผลก็ง่ายมากเช่นกันถ้าเย่เฉินฆ่าซวนเฟิงเหนียนได้ตัวเองก็จะรอดแต่ถ้าเย่เฉินไม่สามารถฆ่าซวนเฟิงเหนียนได้เขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นเขาทำได้เพียงกัดฟันและสัญญาว่า เอาละนายน้อยเย่ ฉันจะไปที่สุสานภูเขากับคุณในคืนนี้ คืนนี้ที่จินหลิง เย่เฉินไปส่งเซียวซูหลันกลับบ้านและตัวเองก็วิ่งออกจากบ้านด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่ประตูของทอมสันยิปปินหงห้าได้ขับรถแท็กซี่มาจอดรออยู่ข้างถนน ในเวลานี้ที่มุมหน้ากระจกแท็กซี่มีคำว่าไม่ว่าง ปรากฏขึ้น หงห้ารออยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้ว เมื่อเห็นเย่เฉินวิ่งออกมาเขาก็รีบออกจากรถและพูดอย่างสุภาพว่า อาจารย์เย่สวัสดีครับ เย่เฉินพยักหน้าชี้ไปที่แท็กซี่แล้วถามเขา รถคันนี้มีปัญหาอะไรไหม หงห้ารีบพูด นี่เป็นรถแท็กซี่มาตรฐานป้ายทะเบียนและใบรับรองเป็นของจริง ไม่ต้องกังวลครับ เย่เฉินกล่าวด้วยความพอใจ นายทำได้ดีมากเอากุญแจรถมาให้ผม